ระดับอานิสงส์ของทานยิ่งรู้เคล็ดก็ยิ่งได้บุญเยอะพระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องระดับอานิสงส์ของทานยิ่งรู้เคล็ดก็ยิ่งได้บุญเยอะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ท่านได้ตรัสเอาไว้ว่าแม้วัตถุทานจะบริสุทธิ์ดีเจตนาในการทำทานจะบริสุทธิ์ดีจะทำให้ทานนั้นมีผลมากหรือน้อยย่อมขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญด้วยและเรียงเป็นลำดับเพื่อให้เข้าใจได้ดังต่อไปนี้คือ 1. ทำทานแก่สัตว์เดรัจฉานแม้จะมากถึง100ครั้งก็ได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่มนุษย์แม้จะเป็นเพียงมนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเลยก็ตามทั้งนี้เพราะสัตว์ย่อมมีบุญวาสนาบารมีน้อยกว่ามนุษย์และสัตว์ไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดี 2. ให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมวินัยแม้จะให้มากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้มีศีลห้าแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 3. ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลแปดแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 4. ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลแปดแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานให้แก่สามเณรแค่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 5. ถวายทานแก่สามเณรที่มีศีล10แม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานดังกล่าวแก่พระสมมุติสงฆ์ซึ่งมีปาติโมกขสังวร227ข้อ 6. ถวายทานแก่พระสมมุติสงฆ์แม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่พระโสดาบันแม้จะได้ถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 7. ถวายทานแด่พระโสดาบันแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่พระสกิทาคามีแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 8. ถวายทานแก่พระสกิทาคามีแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระอนาคามีแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 9. ถวายทานแก่พระอนาคามีแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระอรหันต์แม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 10. ถวายทานแก่พระอรหันต์แม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 11. ถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 12 ถวายทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายสังฆทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะได้ถวายสังฆทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 13 การถวายสังฆทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายวิหารทานแม้จะได้กระทำแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 14 การถวายวิหารทานแม้จะมากถึง100ครั้งหรือ100หลังก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ธรรมทานแม้จะให้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตามการให้ธรรมทานก็คือการเทศน์การสอนธรรมะแก่ผู้อื่นที่ยังไม่รู้ให้ได้รู้ที่รู้อยู่แล้วให้รู้ยิ่งยิ่งขึ้นให้ได้เข้าใจในมรรคผลนิพพานให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิชักจูงผู้คนให้เข้าปฏิบัติธรรมรวมตลอดถึงการพิมพ์แจกหนังสือธรรมะ 15 การให้ธรรมทานแม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทานจากตั้งแต่ข้อ1ถึง14เราจะเห็นว่าเป็นการทำทานโดยต้องใช้วัตถุทานทั้งสิ้นแต่หลังจากการถวายวิหารทานแล้วก็มาถึงการทำทานแบบแรกที่ไม่ต้องใช้เงินทองนั่นก็คือการให้ธรรมทานซึ่งหมายถึงการที่เราได้ช่วยชี้แนะสั่งสอนผู้คนที่ประพฤติตนหลงผิดคิดชั่วให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีเป็นที่ยอมรับของสังคมโดยทั่วไปหรือกล่าวง่ายๆก็คือช่วยนำทางคนที่เดินทางผิดให้มาเดินทางถูกต้องช่วยให้เขาพ้นทุกข์มีสติปัญญาและเข้าใจในแก่นของพระพุทธศาสนาการให้ธรรมทานนั้นหลายคนยังเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องของการสอนหรือการให้ความรู้ในเรื่องของธรรมะเท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงแล้วก็ยังรวมถึงการที่พ่อแม่สอนอบรมลูกให้เป็นคนดีก็เป็นธรรมทานครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์ก็เป็นธรรมทานหัวหน้างานสอนลูกน้องก็ใช่นายจ้างอบรมพนักงานก็ใช่ทั้งนั้นแต่ความรู้ที่ให้นั้นต้องเป็นความรู้จริงที่ก่อประโยชน์ก่อความสุขความเจริญก้าวหน้าแก่ผู้รับได้อย่างหัวหน้าโจรสอนลูกน้องให้ทำความชั่วแบบนี้ไม่ใช่ธรรมทานและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าฟังแล้วมีประโยชน์โปรดส่งต่อเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวงอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ